นักมวยมุมแดงสุภชัยเล็กอยุธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากคีร์กิสถานเออร์เมกคูมาชเยฟครับติดครับสุภชัยเล็ก โอ้โหลูกนี้ครับ
เต็มหน้าผากเลยครับ ครับ ดูลีลาของสุภชัยเล็กโอ้เกี่ยวและแทงเกี่ยวและสับเอาแล้วครับ
โอ้ยเจาะ
บอกว่าอย่างนั้นครับ จับและเสียบเอาแล้วครับ เจอเข่าเข้าไปเอ้า
โอ้โหลูกนี้ครับเจอถีบไปจุกครับ
เก็บตังค์ไหมคุณมนุษย์
เอาละครับเริ่มทยอยเดินแจก
ภาษาอังกฤษวันละคำครับ ไม่ธรรมดาครับกรรมการช่อง8 ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห
You can fight you fighter เลยครับ
ลูกนี้ครับ
โชว์ speak English ไปเลยครับลูกน้องของอาจารย์ปิยะเล็กสุดใจ
โอ้โห
ไปดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ finish finish ครับจบเลยครับ
เอาละครับไปชมภาพช้าครับโอ้โหแกก้มลงมารับอย่างเดียวครับทางด้านของเออร์เมกคูมาชเยฟ เดินจ่ายเดินแจกครับ ลูกนี้ครับหมุนครับบีดเข้าไปแทงโอ้ลงไปเลยครับ กรรมการพิจิตรสับเลยครับ นี่คือชุดสุดท้ายครับโอ้โดนไปหันรีหันขวางครับ เห็นอาการอย่างนี้กรรมการพิจิตรยุติดีกว่าครับ ดูกันอีกมุมนึงครับสับศอกเข้าไปตามด้วยเข่า ก็ไม่รีบไม่ร้อนครับสุภชัยเล็กครับดูจังหวะ
เต็มหน้าผากเลยครับ ครับ ดูลีลาของสุภชัยเล็กโอ้เกี่ยวและแทงเกี่ยวและสับเอาแล้วครับ
โอ้ยเจาะ
บอกว่าอย่างนั้นครับ จับและเสียบเอาแล้วครับ เจอเข่าเข้าไปเอ้า
โอ้โหลูกนี้ครับเจอถีบไปจุกครับ
เก็บตังค์ไหมคุณมนุษย์
เอาละครับเริ่มทยอยเดินแจก
ภาษาอังกฤษวันละคำครับ ไม่ธรรมดาครับกรรมการช่อง8 ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห
You can fight you fighter เลยครับ
ลูกนี้ครับ
โชว์ speak English ไปเลยครับลูกน้องของอาจารย์ปิยะเล็กสุดใจ
โอ้โห
ไปดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ finish finish ครับจบเลยครับ
เอาละครับไปชมภาพช้าครับโอ้โหแกก้มลงมารับอย่างเดียวครับทางด้านของเออร์เมกคูมาชเยฟ เดินจ่ายเดินแจกครับ ลูกนี้ครับหมุนครับบีดเข้าไปแทงโอ้ลงไปเลยครับ กรรมการพิจิตรสับเลยครับ นี่คือชุดสุดท้ายครับโอ้โดนไปหันรีหันขวางครับ เห็นอาการอย่างนี้กรรมการพิจิตรยุติดีกว่าครับ ดูกันอีกมุมนึงครับสับศอกเข้าไปตามด้วยเข่า ก็ไม่รีบไม่ร้อนครับสุภชัยเล็กครับดูจัง